มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เพิ่งจะรู้แม่ตั๊กที่แท้ไม่ได้อยู่ที่เรือนจำแต่ถูกส่งไปที่อื่น หลังจากตำรวจนำตัวกลุ่มผู้ต้องหาดีไอคอนกรุ๊ปทั้ง สิบแปด คน มายื่นขอฝากขังต่อศาลพร้อมคัดค้านการประกันตัว โดยศาลพิเคราะห์ว่าคดีนี้มีการทำเป็นกระบวนการ ประกอบกับคำคัดค้านของพนักงานสอบสวนและผู้เสียหายเกรงว่าจะมีการหลบหนีทำให้พยานหลักฐานยุ่งเหยิงรวมทั้งทำให้เกิดความเสียหาย ต่อสังคมอย่างวงกว้าง และของพนักงานสอบสวนจึงมีคำสั่งยกคำร้องไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว ล่าสุดนางกนกวรรณ ผอ.กองทัณฑสถานวิทยารักษาราชการแทนผอ.ทัณฑสถานหญิงกลาง และในฐานะของโฆษกกรมราชทัณฑ์เปิดเผยถึงนางเอกสาวมินพีชยา วัฒนามนตรีหรือว่าบอสมิน ในการอยู่ที่เรือนจำคืนที่สอง บอกว่ากรณีปรากฏข่าวนางสาวพีชยามีอาการป่วยด้วยโรคกระเพาะอาหารนั้น ปัจจุบันได้รับประทานยารักษาอาการดีขึ้นแล้ว ส่วนการรับประทานอาหาร เมื่อช่วงเย็นวันที่ สิบแปด ตุลาเป็นเมนูข้าวสวยไข่ต้มและแกงเลียง ขณะที่มื้อเช้าวันที่สองเป็นเมนูข้าวสวยแกงจืดวุ้นเส้น ผักกาดขาว อีกทั้งยังปรับตัวได้ดีขึ้นนอนหลับในตอนกลางคืนมากขึ้น และระหว่างวันพูดคุยสนทนากับบอสหญิงรายอื่นเป็นครั้งคราว เมื่อถามว่าหากบรรดาบอสหญิงทั้งหมดครบกักโรคโควิด สิบเก้า เรียบร้อยแล้ว มีความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะได้เจอกับนางสาวกรกนกสุวรรณบุตรหรือแม่ตั๊กในแดนควบคุมระหว่างพิจารณา นางกนกวรรณกล่าวว่ามีโอกาสเจอกันเนื่องจากแม่ตั๊กก่อนหน้านี้เจ้าตัวถูกควบคุมตัวเข้าทัณฑสถานหญิงกลางเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมากระทั่งมีอาการเครียดลงกระเพาะแพทย์ประจำเรือนจำนั้นตรวจร่างกายและมีความเห็นส่งตัวแม่ตั๊กเข้ารักษายังทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดตุลาคมกระทั่งวันที่สิบแปดตุลาคมมีอาการดีขึ้นแพทย์จึงส่งหนังสือให้ไปรับกลับแดนควบคุมระหว่างพิจารณาคดีทำให้มีสิทธิ์ที่บอสหญิงทั้งหมดจะได้เจอกับแม่ตั๊ก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ